ตอนที่สาม วางจึงเบา คนจำนวนมากทุกข์ เพราะไม่รู้จักวาง ยิ่งแบก ยิ่งหนัก แต่ใจที่รู้จักปล่อยวางจะเบาด้วยตัวเอง ความสงบเริ่มจากการวาง ไม่ใช่การได้ทุกอย่างตามใจ ธรรมะกลางใจ วางความคาดหวัง วางความยึดมั่น วางความโกรธเกลียด การวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการกลับมารับรู้ว่า ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ความสงบเกิดขึ้นเมื่อเราไม่พยายามจะบังคับโลก แต่ยอมรับธรรมชาติของโลก ธรรมะส่งท้าย ไม่ใช่เราต้องมีทุกอย่างเพื่อสงบ แต่เราต้องวางบางอย่างเพื่อให้สงบ